วันนี้ครูฝูจะพาพวกเราเอาตัวรอดจากฟ้าผ่าครับ
คุณสามารถสร้างฟ้าผ่าได้
ใช่ครับ
อยู่บนรถครับ
หลุมขนาดลองดู
ในบ่อน้ำ
จริงๆฟิสิกส์สนุกมากเลยนะครับ ก็เลย
ไม่จริง ไม่จริง
ครับ
สำหรับผมเนี่ยฟิสิกส์
ยาก
เป็นวิชาตั้งแต่เด็กๆคือแบบจะเข้าห้องแล้วคือจะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะครับไม่ทัน
ครับเห็นนักเรียนส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันเหมือนมองฟิสิกส์เป็นปีศาจเลยเราก็เลยพยายามทำให้เห็นอีกด้านสนุกของมัน
ครับ
ไปไปไปหลงรักฟิสิกส์ได้ยังไงคะ
อันนี้คือตั้งแต่เด็กเลยครับอยู่ดีๆเราก็ชอบโดยไม่มีสาเหตุเลยครับเวลาเจอของเล่นหรือเจออะไรที่เป็นในทางแบบนี้เรารู้สึกหลงไหลแล้วก็อยู่กับมันได้ทั้งวัน
ไอ้อย่างในชีวิตจริงของเราเนี่ยทุกวันนี้ซ้ายขวาเนี่ยอะไรมีฟิสิกส์อยู่บ้างคะ
โอ้โห ไฟฟ้า ที่เห็นนะครับแล้วก็โทรศัพท์ก็คือเรื่องคลื่น ครับผมแล้วก็เรื่อง แม่เหล็กทำมอเตอร์แล้วก็ส่งอีลอน มัสก์ ส่งจรวดไปนอกโลกก็คือต้องอาศัยเรื่องแรงโน้มถ่วงแรงขับเคลื่อน การระเบิด อุณหภูมิอะไรเงี้ยการยืดขยายตัววัสดุโอเกี่ยวเยอะมากเลยครับ
แล้วปัจจุบันครูฝูเป็นเป็นติวเตอร์สอนอยู่ที่โรงเรียนอะไรไหมครับหรือ
เป็นติวเตอร์ส่วนตัวครับผมไม่ไม่ได้สังกัดโรงเรียนครับ
อ๋อ
ครับเป็นติวเตอร์สอนออนไลน์วิชาฟิสิกส์ครับ
อ๋อสอนออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้มีลูกศิษย์กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้มีลูกศิษย์ประมาณยี่สิบคนครับ
โอ้โห
ครับ
น้อยไปค่ะ
ใช่
ต้องมาอีกค่ะถ้าอาจารย์สอนสนุกขนาดนี้
แล้วมีวิธียังไงหลักการยังไงทำให้การเรียนฟิสิกส์แล้วสนุก
ผมคิดว่าเราควรจะเริ่มให้นักเรียนเนี่ยเห็นเห็นเสน่ห์ของมันก่อน
ถูก
จนจนโอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอไม่ยากนี่นาแล้วก็เริ่มเริ่มอยากรู้ลงรายละเอียดแล้วเราค่อยเปิดออกมาว่ามีรายละเอียดอะไรก่อนที่จะอัด เนื้อหาอัดสูตรก็คือทำให้เขาชอบก่อน
เป็นครูมาตั้งแต่เรียนจบเลยไหมคะหรือว่าทำอย่างอื่นมาก่อน
ไม่ครับผม ด้วยความที่ผมชอบฟิสิกส์เนี่ยทำให้ตอนตอนม หก ก็เลือกวิชาที่สาขาที่เข้ากับฟิสิกส์ที่สุดก็คือวิศวกรรมเป็นวิศวกรรมศาสตร์ครับ ก็เรียนจบวิศวะแล้วก็ทำงานวิศวกรมาสี่ปีก่อน ครับผม
แล้วนึกยังไงอยู่ดีแบบเปลี่ยนจากวิศวะมาเป็นติวเตอร์อะคะ
พอดีคุณแม่ไม่สบาย ป่วยก็เลย อยากจะกลับไปดูแลคุณแม่ใช้เวลาช่วงสุดท้ายนะครับก็เลย กลับไปอยู่ต่างจังหวัดกับแม่ครับ
ท่านผู้การครับที่เห็นตรงนี้ครับคือ เครื่องจำลองเหตุการณ์ฟ้าผ่าครับครูครับผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้
ใช่ครับ
มันประมาณสักกี่โวลต์ครู
ตัวนี้ประมาณ ห้าหมื่น โวลต์ครับ
ห้าหมื่น คือกระแสไฟฟ้าในบ้านประมาณเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบที่เสียชีวิตแล้วนะครับ แต่นี่คือ ห้าหมื่น
ใช่
นั่นหมายความว่าตรงนี้ครับต้อง ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นจึงจะทำสิ่งนี้ได้เพราะว่าตรงนี้ต้องอาศัยผู้มีความรู้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ไม่ควรทำตามนะครับ
ไม่ควรทำครับอันตรายครับอันตรายมากครูครับกระแสไฟฟ้าที่มาจากฟ้าผ่าจริงๆในธรรมชาติมันมันแรงมากไหมครับ
แรงดันจากฟ้าผ่าเนี่ยมีค่าหลายล้านโวลต์เลยครับ
หลายล้านนะครับคือเวลาโดนเนี่ยจึงมักจะเสียชีวิตนะเพราะว่า
ใช่ครับ
มันแรงสูงมากครูครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกับกรรมการ
ครับผม
ตรงนี้มีตัวเลือกอยู่กี่ตัวเลือกครับที่ว่าเมื่อเราอยู่ในเหตุการณ์แล้วอยู่ที่จุดๆนั้นแล้วเราจะปลอดภัยครูให้กรรมการดูนิดนึงครับว่ามีตรงไหนบ้างครับ
ครับผม ในสวนถาดนี้มีจุดทั้งหมดห้าจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือบริเวณใกล้ต้นไม้
ต้นไม้นะครับหนึ่งนะครับต้นไม้ครับ
ครับผม ครับถัดมาตรงนี้เป็นหลบอยู่ข้างในรถยนต์ครับ
รถยนต์ครับ
แล้วก็กระท่อมครับ
กระท่อมนี่คือสามครับ
กระท่อมหรือว่าศาลาที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นบริเวณที่ลุ่มหรือว่าหลุม
โอ้ คือมันลึกลงไปอยู่ต่ำกว่าพื้นทั่วไปครับ
ใช่
สุดท้ายครับ
สุดท้ายเป็นบ่อน้ำครับ
อ่ามีห้าจุดครับต้นไม้รถยนต์กระท่อมหลุมหรือว่าบ่อน้ำท่านผู้การครับอยู่จุดไหนท่านคิดว่าปลอดภัยห้ามตอบซ้ำกันครับใครต้อบก่อนถือว่าได้เลือกคำตอบนั้นครับ
โอ
อยู่บนรถครับ
อืม
ตอบว่ารถครับครูครับ
ระหว่างกระท่อมกับหลุมหลุมก็น่าสนใจแต่มันจะฝังเลยหรือเปล่าทีนี้ หลุมแล้วกันนะลองดู
ครูว่าหลุมพี่หอยครับ
ในบ่อน้ำโดดลงไปแล้วเอาหินในน้ำนะกลบ
โอ้อันนี้ก็คือเราไม่ต้องจัดพิธีไงครับเพราะว่าเจ้าตัวเขาจัดพิธีให้เราแล้ว
โอเค
ครับ
เหรอครับพี่ต้องมีหินกลบด้วยเหรอครับ
ก็ในในน้ำมันมีหินหินนั่นใช่ไหมฮะเราก็โดดลงไป
อ๋ออ๋อโอเคเอาโอเคเอาหินเอาหินไอ้ไปบังอ่าแล้ว
อ่าไม่ไม่ไอไอหินข้างล่างนะกระโดดน้ำลงไปก่อน
ครับครับ อ่าอ่า
แล้วแหวกแหวกหินเศษเศษหินแล้วก็เอาตัวแทรกเข้าไปแล้วเอาหินกลบตัวเอง
ครับ อ่าอ๋อแทรกใต้หินแทรกใต้หิน
ครับ
อ่าแล้วแล้วน่าน่าจะปลอดภัยจากฟ้าผ่า
ครับ อ่
เอ่อ
พี่พี่หอยคิดอย่างนั้นอ่า
า
ครับผม
มีรถยนต์คือพี่โต ครูเงาะในหลุม พี่หอยคือในน้ำเอาหินกลบ
ในน้ำ ครับผม
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
โอ๊ย เฮ้ย
ผมได้อยู่แล้ว
กลับไปกระท่อมได้ไหม
ผมก่อนนะครับ
นะครับทุกคน
เฮ้ย
กลับไปใช่ไหม
ที่ที่คนคิดว่า อันตรายที่สุดอาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด และที่ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดอาจจะอันตรายที่สุดครับ
คุณดูจากเรื่องไหนมาเนี่ย
ผมจำก็พูดมาครับ <laughs> ให้มันดูตื่นเต้นขึ้น ครูครับเราเริ่มจากต้นไม้ที่ไม่มีใครเลือกก่อนถ้าถ้าเราอยู่ใต้ต้นไม้จะรอดไหมอ่ะ
ได้ครับ
ครับ
ลองดูนะครับ ทีมงานครับเราหรี่ไฟนิดนึงครับจะได้เห็นภาพชัด สมมุติว่าถ้าเราอยู่ใต้ต้นไม้เวลาเกิดฟ้าผ่า เราจะปลอดภัยหรือไม่ครูฝูเชิญเลยครับ
ครับผม อันนี้เป็นก้อนเมฆจำลองนะครับแล้วก็เรามีไฟฟ้าแรงสูงจ่ายเข้าไปเทียบเท่ากับไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ในก้อนเมฆตามธรรมชาติครับ ไม่รอดครับผม
ไม่รอดแน่นอน
เพราะว่าฟ้าผ่าที่ต้นไม้ครับ
ใช่
เมื่อสักครู่ฟ้าผ่าที่ต้นไม้เราจึงได้ยินข่าวบ่อยๆว่าฟ้าผ่าต้นไม้ใหญ่
ใช่
เหตุผลเพราะอะไรครับ
เพราะว่าในประจุในเมฆเนี่ยจะพยายามถ่ายลงดิน
ครับ ครับดังนั้นต้นไม้เนี่ย
เป็นตัวล่อฟ้า
ตัวล่อฟ้าต้นไม้ไม่รอดครับต้นไม้ไม่รอด
อ๋อห้ามหลบใต้ต้นไม้
กระท่อมเนี่ยไม้ทั้งหมดครับไม้เป็นไม้ที่ไม่มีไม่มีชีวิตด้วยครับครูครับถ้าหากว่ารอดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงครับ
ถ้ารอดก็คือจะ เราจะ
จะไม่มีไฟฟ้าไปสู่เขา
ใช่เราจะเห็นว่าภายในบ้านเนี่ยปลอดภัย
อ่า โอเคกระท่อมรอดไหมครับ โอ้
โอ้โห
โห
ไม่รอดครับผม
ตายอย่างเขียด
เออ
อุ้ย
ผมบอกเลยว่า
เออ
นี่คือ
ตายตายก่อนต้นไม้ด้วย
แห้งกรอบเลยอะ
เออ เออเออกรรมการครับแสดงว่าในสามตัวเลือกเนี่ยครับมีท่านที่ตอบถูกแน่ๆครับเพราะว่ามีถูกหนึ่งคำตอบ
โอ้ย
เราจะทดสอบที่หลุมใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ครูครับเราจะไปที่หลุมแล้วนะครับ
ฮะ
เปลี่ยนไหมครับ
พี่ซุป
กรรมการเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งนะครับ เราจะทดสอบที่ตรงบริเวณหลุมเนี่ยนะครับซึ่งมันอยู่ต่ำกว่าพื้นดินนะครับมันอยู่ต่ำลึกมากคุณพ่อเปลี่ยนไหมครับ
นี่เขาใบ้ขนาดนี้แล้วนะเนี่ย ย้ายกลับเข้าไปในบ้านดิมันไม่ตามไปหรอก
หรือไปอยู่ในรถกระโต
เปลี่ยนไหมครับครูหรือยืนยันก็ได้ครับ
เอายืนยันยืนยัน
ครูยืนยันนะครับในหลุมนะครับในหลุมครับ
ค่ะ
ครับผม
สังเกตนิดนึงนะครับในหลุมเนี่ยมีหลอดไฟอยู่ถ้าหากว่ามีกระแสไฟฟ้าไปถึงเนี่ยหลอดไฟจะสว่างถ้าหลอดไฟสว่างก็แสดงว่าไม่รอด
ไม่รอด
ถ้าไม่มีหลอดไฟสว่างคือรอดและครูเงาะรอดหรือไม่ ครูครับลองเปิดสวิตช์ดูครับว่าในหลุมรอดไหม
แน่นอน
ครับ
ไม่รอด
นี่ไง
นั่นไงนั่นไง
ไม่ติด
เรียบร้อย
ติดนั่นไง
ติดอะไรติดหรอ
นี่ไง มันลงพื้นเนี่ยครับ
ติดนั่นไงนั่นไง
อ่ะติด
ลงตรงพื้นเลยเนี่ย
ปั๊บปิ๊บแป๊บแป๊บนะติด
เอ่อครูครับ
บอกให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะเราอะ
น่าจะชัดเจนว่า
ไม่ปลอดภัยครับ
ในหลุมนี้ก็ไม่ปลอดภัยเวลาเกิดฝนตกฟ้าผ่าแรงๆเนี่ยการไปหลบในหลุมแบบนี้ ไม่ปลอดภัย
ครับถึงแม้ว่าดูเหมือนกับว่าฟ้าไม่ได้ผ่าที่หลอดไฟโดยตรงนะครับจริงๆก็คือผ่าที่พื้นดินแต่บังเอิญว่า
นะครับ แต่พื้นดินมันมีมันมีน้ำมันเปียก
ใช่วงกลม รอบรัศมีของจุดที่ผ่าเนี่ยเป็นมีกระแสฟ้าวิ่งครับเราอันตราย
ครับ มันครบวงจรครับครูคือวงจรมันครบถ้าเราอยู่ตรงนั้น
ก็เปลี่ยนกลายเป็นธาตุดินอยู่ตรงนั้นค่ะย่อยสลายลงไปตรงนั้น
ชัดเจนว่าตอนนี้ในหลุมไม่รอดนะครับ
ค่ะ
ครูครับผมขอดูรถครับ
ได้ครับ
ขอดูรถนะครับว่าในรถรอดหรือไม่ โตครับเปลี่ยนใจได้เปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับเพราะว่าผม ผม เคยจำได้ว่า ยางมันจะเป็นตัวที่กันไม่ให้ไฟฟ้าขึ้นมาอะไรสักอย่าง
เออสมมติฐานของโตน่าสนใจครับ
ที่หลังก็เรียกไปนั่งด้วยสิ
เอาผมชวนเขามาแล้ว
สมมติฐานของโตน่าสนใจครับ
ผมชวนขึ้นมานั่งบนรถแล้วครูบอกว่าครูอยาก
พอดีไบค์เขานั่งอยู่
อ๋ออ๋อ
กระโปรงหลังก็ได้
โตครับถ้า หลอดไฟในรถติดคือไม่รอดนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ติดก็คือรอด
ครับ
ครูฝูครับเชิญ
ครับผม
โอ้โหแต่
เลยครับ
ครับ
รถมันไม่รอดอยู่แล้วนี่ครับ
รถคว่ำมานะฮะผมว่า
รถ
สภาพรถน่าจะคว่ำมา
ถ้าหลอดไฟติดคือในรถก็ไม่รอดนะครับครูฝูครับ ฟ้าผ่าได้เลยครับ
ครับผม
อ้าว
นั่นไง
มันผ่ารถนะครับแต่สังเกตหลอดไฟในรถครับ
แต่ไม่ติด แต่ไม่ติดหลอดไฟ
คือมันผ่ารถครับแต่มันเกิดอะไรขึ้นครับครูฝูครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า รถเนี่ยเป็นโครงสร้างที่เป็นโลหะนะครับดังนั้น ฟ้าจะผ่าลงที่ตัวโครงสร้างแล้วก็ประจุเนี่ยจะพยายามวิ่งลงดินดังนั้นถ้ามีทางเลือกว่าวิ่งเข้าไปสู่คนที่อยู่ข้างในกับวิ่งตามโครงสร้างเนี่ยมันเลือกโครงสร้างดีกว่า
มันเลือกลงดิน
อ๋
ใช่
ขอดูอีกครั้งได้ไหมครับมันเลือก
อ
ได้ครับ
ลงดิน เออมันลงดินนะ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เข้าสู่คน
ใช่ครับ
มันลงดินแล้วไอ้ยางรถยนต์ที่เป็นลักษณะฉนวนกันเนี่ยมันช่วยไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ช่วยครับเพราะว่า ฟ้าสามารถวิ่งวิ่งผ่านอากาศได้
ครับแต่เหตุผลที่รอดเป็นเพราะว่าเขาไม่เลือกเข้าสู่คนเขาเลือกลงดินมัน
ใช่
อ๋อ
เหมือนเวลาเราอยู่ในตึกไหมครับแล้วมันมีสายล่อฟ้าแล้วเขามีระบบที่ลงดิน
อ่าใช่ครับ
คล้ายแบบนั้นไหมครับ
คล้ายกันครับก็คือมีมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าก็คือโครงสร้างโลหะ
ครับ อ่า
อ่าก็เลยไม่ไม่เข้าสู่เราครับ
ดังนั้นตอนนี้ในรถรอดครับ
รอดครับ
ครูฝูครับในน้ำสมมติว่าณตอนนี้มีคนอยู่คนหนึ่งเขาหลบอยู่ใต้หิน
ครับ
นะครับแล้วเขาหลบมาสองชั่วโมงกว่าแล้ว
ครับ
อ่า
เขาก็กลัวฟ้าผ่า
ช่วยเขาด้วยอยากรู้
แล้วดูว่าถ้าฟ้าผ่าจะรอดไหม
ได้ครับ
นะครับในในหินนะครับมีคนอยู่ครับ
โอเคครับ
ฟ้าจะผ่าในน้ำไหมครับ
เขาเขาฝังตัวอยู่นะฮะเขาฝังตัวอยู่
ใต้น้ำมีหลอดไฟนะครับถ้าหากว่าหลอดไฟใต้น้ำติดก็คือไม่รอด
ใช่ครับ
ครูฝูครับฟ้าผ่ามาเลยครับ
ครับ
โอ้โห
อุ้ย แดงจ๋าเลย
นะถ้าทางจะหนักสุดด้วย
สุก
เอ่อครูฝูครับเอ่อ ในจำนวน
ไอคนที่อยู่ใต้หินน่ะไม่เป็นไร
ในจำนวนที่เลือก ใน ในจำนวนที่เลือกนะครับอะไรเลวร้ายสุดว่าเราไม่ควรไปครับ
น้ำครับ
เพราะอะไรครับ
มันสองเด้งเลยครับ
เออ
อ่านอกจากจะโดนไฟช็อตแล้วก็จมน้ำด้วยครับ
ครับ
โดนต้มด้วย
คือคือบางทีฟ้าผ่าจะแบบไม่แรงมากมันโดนไม่เยอะ
ครับ
แต่เราอยู่ใต้น้ำ
ครับ
โอกาสรอดน้อย
ใช่ครับ
อ่าแต่โชคดีไม่มีใครตอบข้อนี้
มีฮะ
เมื่อกี้จะเห็นว่าฟ้าเนี่ยไม่ได้ผ่าลงที่คนที่อยู่ในน้ำโดยตรงนะครับแค่ผ่าลงน้ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยประจุมันกระจายทั่วน้ำเลยครับใช่ดังนั้นแต่เพียงแค่เรามองไม่เห็นทั้งในดินแล้วก็ในน้ำเป็น
มันแผ่ อ๋อ
concept เดียวกันครับ
ครับ
โอ้โห
ครับยิ่งอยู่ใกล้บริเวณที่ศูนย์กลางฟ้าผ่ายิ่งใกล้เท่าไหร่ยิ่งยิ่งอันตรายครับ
อืม
ดังนั้นถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครูฝูแนะนำว่า
ครับ เราควรจะอยู่สองที่นะครับถ้า ฝนตกฟ้าคะนองหนึ่งก็คืออยู่ในอาคารซึ่งสิ่งนี้ไม่นับว่าเป็นอาคารนะครับเพราะว่าโครงสร้างไม่ไม่ไม่แข็งแรงเพียงพอ
ไม่มีระบบรองรับด้วยเรื่องฟ้าผ่า
ใช่ใช่ครับแล้วก็ที่ที่สองที่
ครับ
อยู่ได้ก็คือรถยนต์ครับ
อ
โอื
ม
ครับผ้ม
ผมเพิ่มเงื่อนไขนะครับถ้าหากว่ารถคันนี้ครับล้อสัมผัสน้ำนิดหนึ่งแล้วฟ้าผ่าใส่รถ คนในรถรอดหรือไม่รอดสำหรับครูเงาะและพี่หอยครับ
รอด
รอดค่ะ
ทั้งสองท่านตอบว่ารอด ถ้าทั้งสองท่านตอบถูกลูกโป่งไม่แตกครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกอีก ผมก็
คุณก็หาข้ออ้างอะไรสักแบบนึงอะนะ
จะลองดูนะครับ
ช่วยช่วยเราหน่อยแล้วกัน
ได้ครับพี่ครูครับขอล้อสัมผัสน้ำนิดนึงครับ
ครับ ได้ครับ
โอ้อย่างนี้ได้เลยครู
ได้ครับ
อ๋อ
คือผมว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดพอขับรถตกลงไปแล้วแล้วก็ฟ้าผ่าผมกั้นใจตายตั้งแต่ตอนตอนเปิดรถไม่ออกแล้ว
แต่แต่เราสังเกตว่าตอนนี้น้ำไม่ได้เข้าไปในรถนะครับ
ใช่ครับ
เราสมมติฐานว่าน้ำอยู่แค่ล้อนะครับ
อ่า
อ๋อ
ฟ้าผ่าใส่รถ รอดหรือไม่รอดสังเกตหลอดไฟในรถนะครับถ้าหลอดไฟติดคือไม่รอดถ้าหลอดไฟไม่ติดคือรอดครับครูฝูครับ
ครับ
เชิญครับ ฟ้าผ่าครับ หลอดไฟติดไหมครับ
เย
ร้อด
หลอดไฟติดไหมครับ
รอด
หลอดไฟไม่ติดครับรอดครับ
เย้
ไม่พลาดหรอกรอบที่สองอ่ะ
เดี๋ยวครูอธิบายหน่อยครับตรงนี้
ครับผม
ทำไมยังรอดครับครู
เป็นทฤษฎีของฟาราเดย์เคจนะครับก็คือเป็นกรงที่เป็นโลหะ เราอยู่ในกรงเราจะปลอดภัยครับ
อื
เพราะว่าโลหะของกรงเนี่ย
ม
ไฟฟ้าจะวิ่งที่นั่นมากกว่า
ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถือว่ายังรอดอยู่
ใช่ครับ
ครูเงาะกับพี่หอยปลอดภัยครับ
รอดค่ะ
ทีมงานครับเก็บลูกโป่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ